You make me feel so.
สวัสดีครับผมบอย วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ
ที่เนี่ยเคยเป็นที่พักใจของคนที่ฉันนับถือมากๆ
ใน Let's Play นะครับ
เขาเป็นทั้งยอดนักเตะยอดอาจารย์เป็นเพื่อนที่ดีของทุกคนด้วยเขายอดมาก
นะครับ เออ
ฉันอยากจะเป็น
ก็นี่นะ
สักวัน
แป๊บนึงนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ก็ถูกนะ
บอกว่าเราจะตัดสินใจว่าใครต้องออกจากทีมนี้
เออก็ ตอนนี้ก็กำลัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอ ใส่ skin ก่อนนะครับ ก็มี skin แล้วนะครับ ครับ ก็แป๊บนึงนะครับ กูมาแล้ว skin เรา นี่นะ ข้างหลังก็ยังทำไม่เสร็จนะ ก็ทำยังไม่เสร็จจริงๆนะ ก็กดไลค์เยอะๆด้วยนะครับ ผมขอเลย เกิดผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆมากเลย ครับเออเราจะเล่าอีกอย่างหนึ่งครับผมไม่ค่อยอัดคลิปแล้วอ่ะ ทำไมรู้ไหมครับ เพื่อนผมมันไม่มาเล่นด้วยไอ้ไอ้ไอ้นามสกุล ปันคูนนะ ที่ผมบอกไปอ่ะ มันอัดด้วย ผมก็เลยเซ็งเป็ดเลย นะครับ เซ็งเป็ดจริงๆครับ
จริงเหรอ
นี่ครับ นี่ขวาน ขอโทษครับ น้ำผมตก ไข่มัน เออก็ต้องสร้างบ้านนี้นะ เนี่ยแล้วก็ ก็กัน ก็เสียง มันก็เปิดการ์ตูนเลย ก็กว่าจะได้อัดแหละ แก่แล้วครับ ครับ จะแก่ตัวครับ หนึ่งสอง ห้า ห้า เล่นไอ้แก่มา แก่ไม่ไหวแล้ว เกิดมา ตรงนั้นนะ มันวางไว้ ตายนะ นะ ตัวเดียว อะไรก็ได้
โค้ชเขาคิดอะไรอยู่ ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจหากเราสักวันจะผ่านทดสอบนี้นะ
อืม
อะไรคือทดสอบ พี เค เหรอ การแข่งแบบไปเปิดตัวกับประตูนะคะให้ยิงประตูให้ได้ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ก็ไม่น่าจะยากนะ
เนี่ย
แต่โค้ชแอสโรผมงงหมดแล้วครับ แล้วถ้าเกิดเรายิงได้ห้าลูกแทนล่ะ
นี่ครับ
มันแปลว่าอะไร แบบนั้นมันไม่ง่ายไปเหรอคะโค้ช
เนี่ย
คิดว่ามันง่ายไปอย่างนั้นเหรอ
หรือไม่ใช่เหรอครับ
ทุกคนฟังให้ดี ฉันมีเรื่องที่ต้องแจ้งพวกเธอ
อืม
หากเธอไม่ผ่านการทดสอบนี้ถึงแม้ว่าเธอจะคิดว่าเรื่องนี้มันง่ายมากไปก็ตามที เธอต้องเข้าไปแข่งกับทีมอินาซึมะเจแปนไม่ว่าเธอจะชอบหรือไม่ก็ตาม
ตี
แต่ถ้าหากเธอตกลงที่มาเจแปนเธอก็ไม่จำเป็นต้องทดสอบมันก็ได้ เธอตัดสินใจเองได้เลยนะ การทดสอบจะจัดทันทีตามที่ไซต์ในอีกสามสิบนาที
เนี่ย ได้ครบแล้ว
ทดสอบ พี เค แบบไม่มีประตูเหรอ จะผ่านได้ก็ต้องยิงไม่เข้าด้วย ฉันว่าโค้ชแอสเตโรคงอยากเห็นว่าใครแน่จริงอยู่แล้วจริง
เนี่ย
โค้ชเล่นฟุตบอลเลยอ่ะเขาใช้จิตวิทยาแบบเนี้ยฉันพอจะรู้นะว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ฉันคิดว่า คิดแต่ว่า ออกไป
นี่ครับ
แบบนี้เพื่อออกไปอย่างนั้นน่ะเหรอไม่ได้คิดจะบอกใช่
พอได้แล้วนะ ฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ด้วย
ฉันว่าเขาต้องมีเหตุผลที่ทำแบบนี้แน่เลยอ่ะ
ฉันว่า นี่เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับเราทุกคนเลยนะ
นี่ครับ
เราไม่ได้เข้าทีมนี้มาเพื่อแค่เล่นฟุตบอลกัน อินาซุมะเจแปนไม่ต้องการคนที่อ่อนแอ ก็เอาสิไปทดสอบแล้วออกไปซะ
อืม
ริคาโด ฉันเชื่อว่าถ้าพวกเขาซ้อมกันอย่างหนักและจริงจังกับฟุตบอลแล้วก็พวกเขาต้องสนุกกับมันแน่
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี